สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกระบะทรายให้ลูกครับผม ช่วงนี้ลูกเป็นวัยกำลังซนกำลังเรียนรู้ครับ ชอบเล่นหินเล่นทรายครับ เล่นดินในแปลงผักผมเล่นหมดเลย <laughs> เลยก็เลยอยากทำกระบะทรายให้ลูกครับ
ผมลองไปหาข้อมูลในออนไลน์กระบะทรายเด็กราคา 4-5 พัน งบเราไม่น่าถึง แต่โชคดีมากเลยครับ มีเพื่อน FC แนะนำผมเข้ามาว่าที่ใกล้ๆบ้านผมมีโรงงานแปรรูปไม้สักซึ่งจะมีเศษไม้ขายให้ผมในราคาไม่แพง ผมก็รีบตามไปดูแล้วก็เจอจริงๆ ได้เศษไม้ราคาดีๆในราคาสบายกระเป๋า ผมต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยแนะนำนะครับ
เนี่ยครับผมก็เป็นไม้ครับผมจะทำจากไม้ครับ อันนี้เป็นไม้ที่ผมหาซื้อได้จากแถวบ้านราคาอยู่ที่ 10-15 บาทครับผมคำนวณงบแล้วนะประมาณหลักร้อยครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยครับ
ในขั้นแรกผมก็จะเริ่มต่อจากโครงกระบะทรายก่อนนะครับ โดยผมจะใช้ไม้หน้า 4 2 แผ่นนำมาต่อกันและยึดหัวท้ายด้วยไม้หน้า 3 และยิงน็อตขึ้นเป็นขอบกระบะทรายก่อน เราจะประกอบโครงไม้แบบนี้ 2 ชิ้น เพื่อขึ้นเป็นโครงของกระบะทราย แล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มมาต่อโครงไม้ทั้ง 2 ชิ้นที่เราประกอบไว้ ให้เป็นขอบของโครงกระบะทราย ตัวผมเองก็ไม่ใช่ช่าง ต่อแบบนี้จะถูกไหมนะ จะแข็งแรงหรือเปล่า ต่อไปก็คิดไป หรือเพื่อนๆมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ เพื่อนๆคนไหนรู้แนะนำเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้กระบะทรายเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องหยุดทำก่อน เพราะต้องรีบกลับไปทำกับข้าวเย็นให้ภรรยาและลูก
วันนี้เราก็จะมาทำกันต่อครับ เมื่อวานต้องรีบกลับเพราะว่ามีเวลาไม่เยอะครับ วันนี้จะมาทำกระบะทรายให้เสร็จครับผม วันนี้มีผู้ช่วยมาหนึ่งคนครับ <laughs> หลังจากที่โพสต์คลิปไปครับ มีพี่ๆเพื่อนๆ FC ครับมาแนะนำเพิ่มครับ เกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงให้กระบะทรายครับผมเดี๋ยวเรามาลองปรับปรุงแก้ไขดูครับว่ามันจะแข็งแรงขึ้นไหมเดี๋ยวมาลองทำครับผม
แล้ววันนี้เราก็จะมาประกอบไม้ระแนงพื้นด้านล่างกันครับ หลังจากที่เมื่อวานเราขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างไว้แล้ว ก่อนที่เราจะยึดไม้ระแนง ผมขอเสริมไม้ด้านข้างก่อนนะครับ เพราะจุดนี้มีพี่ๆ FC คอมเมนต์เข้ามาว่าให้เพิ่มไม้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และจะได้มีพื้นที่สำหรับยิงน็อตเพื่อยึดไม้พื้น และต้องขอบคุณสำหรับคำแนะนำของพี่ๆ FC ผมได้นำมาปรับใช้ทันทีเลยครับ จากนั้นเราก็มาวางไม้ระแนงพื้นแต่ละแผ่นลงไป จุดนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะจะช่วยป้องกันเรื่องฝุ่น ใบไม้ ฝน หรือว่าสัตว์ต่างๆ ที่เข้ามาป่วนกระบะทรายของลูกเรา วันนี้โชคดีมีผู้ช่วย พอดีหลานปิดเทอมครับ ผมก็เลยพามาเล่นที่สวน ต่อไปเราจะมาทำฝาเปิดปิดกระบะกันครับ ในส่วนของฝากระบะทรายนะครับ ผมจะทำตามแบบที่ผมไปหาข้อมูลจากออนไลน์มา เวลาที่ฝากระบะทรายถูกเปิดออก จะสามารถพับและเป็นพนักพิงให้ลูกนั่งได้ครับโดยผมจะยิงไม้2แผ่นยึดเข้ากับโครงกระบะก่อนนะครับ เพื่อจะใส่บานพับ และเอาไว้เป็นที่นั่งเวลาเปิดฝากระบะทรายครับ และในส่วนที่ฝากระบะทรายจะถูกเปิดนะครับ ผมจะใช้บานพับทั้งหมด 8 ชุด โดยจะใส่ฝั่งละ 4 ครับ ตัวผมเองก็ไม่ใช่ช่างครับ แต่ชอบทำงาน DIY คิดไปทำไปทำผิดก็รื้อใหม่ <laughs> แต่พอทำเสร็จแล้วเห็นผลงานของตัวเอง มันชื่นใจจริงๆนะครับ โดย 2 ชุดแรกผมจะใช้ยึดกับฝากระบะทรายเพื่อให้เปิดปิดได้ โดยผมจะใช้เศษไม้2อันที่ถูกตัดมายึดไม้ให้ติดกันนะครับ ส่วนอีก2ชุดผมจะติดที่ด้านหลังเพื่อทำเป็นพนักพิง และยึดบานพับให้ติดกับไม้อีก1แผ่น แล้วจากนั้นผมจะพับฝาลงมาเพื่อยึดไม้อีกแผ่น และไม้ที่ยึดพนักพิง ก็จะทำแบบเดียวกันกับที่ยึดฝากระบะทรายครับ คือใช้เศษไม้2แผ่นยึดให้ติดกัน โดยกะความยาวเท่ากับ2ขอบกระบะนะครับ ตามในคลิปเลย เวลาลูกผมเปิดฝากระบะขึ้นมาก็จะนั่งพิงได้ จะว่าไปก็ดูคล้ายม้านั่งในสวนเลยนะครับ และไม้พนักพิงอีกฝั่งก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ หากใครอยากทำไว้ให้ลูกเล่นเหมือนกัน ลองเอาไปปรับใช้ตามได้นะครับ หรือถ้ามีไอเดียเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมนี่ชอบมากเลยครับ เวลาได้แลกเปลี่ยนไอเดียกับพี่ๆทุกคน ตอนนี้กระบะทรายแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เหลือแค่เก็บรายละเอียดอีกหน่อย และตอนนี้กระบะทรายแล้วก็เสร็จแล้ว ตามคอนเซปต์เลยครับ ประหยัดคุ้มค่า เปิดได้นั่งได้แข็งแรงใช้งานได้จริง เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปทำ DIY วิธีทำความสะอาดทรายธรรมดาก่อนให้ลูกเล่น เพื่อให้มั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัย จะได้เล่นอย่างสบายใจทั้งครอบครัว อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป
บางครั้งสิ่งที่เราทำไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่ทำด้วยรัก มันก็พิเศษที่สุดแล้วครับ